ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายซึ่งไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุขอกุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นไปพร้อมด้วยโทษ ให้ผลเป็นความทุกข์อาพยากตาธรรมา ธรรมทั้งหลายซึ่งไม่ได้เป็นกุศลและอกุศล กาตเมธรรมากุศลา ธรรมทั้งหลายเหล่าไหนที่เป็นกุศลคือความดี ยัสมิงสมัยเย ในสมัยใด กามาวจรังกุศลังจิตังอุปานังโหติ การเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการแตกดับของจิตอันเป็นความดีที่ไม่มีโทษให้พ้นเป็นความสุขซึ่งท่องเที่ยวเกิดอยู่ในกามภูมิโสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังจิตที่เกิดขึ้นกับความยินดีที่เป็นกุศล อันประกอบด้วยปัญญาความรู้เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริงรูปารามนังวาเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิก ได้แก่สีหรือรูปร่างสันฐานต่างๆสัทธารามนังวา เครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิก ได้แก่เสียงต่างๆคันธารามนังวา เครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิกได้แก่กลิ่นต่างๆราสารามนังวา เครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิก ได้แก่รสต่างๆโผฏฐัพพารามนังวา เครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิก ได้แก่สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งธรรมารามนังวา เครื่องยึดเหนี่ยวของจิตและเจตสิก ได้แก่การเสวยอารมณ์ยังวาปนาราภา ก็เพราะปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นแล้วตัสมิงสมัยเยภัสโส ติ ในสมัยนั้นสัมผัสอันเกิดขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจย่อมมีอเวเคโปติ และความตั้งมั่นแห่งจิต
ความไม่ฟุ้งซ่าน
ความสงบมีอยู่ในอารมณ์เดียวเยวาปนาตัสมิงสมัยเย อีกอย่างหนึ่งในสมัยนั้นธรรมทั้งหลายเหล่าใด อันเยปิอาธิปติจะสมุปันนาอรูปิโนธัมมา แม้อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูปซึ่งอาศัยกันและกันเกิดขึ้นอิเมธัมมากุศลาธรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นกุศล ปัญจขันธา ขันธ์ห้าคือ รูปขันโธ รูปคือร่างกายที่เป็นขันธ์เวทนาขันโธ เวทนาคือความรู้สึกที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ที่เป็นขันธ์สัญญาขันโธ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ที่เป็นขันธ์สังขารขันโธ สังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งจิตที่เป็นขันธ์วิญญาณขันโธ วิญญาณคือความรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เป็นขันธ์ตัทธกตโมรูปขันโธ บรรดาขันธ์ทั้งหมดรูปขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินจิรูปังรูปคือร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งอติตานาคตปัจจุปานังที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันอาชตังวา สภาวะที่เป็นไปภายในสันดานแห่งตน พาหิทาวา สภาวะที่เป็นไปภายนอกของตน เป็นของสัตว์อื่นบุคคลอื่นโอราริกังวาสุขุมังวา หยาบก็ตามละเอียดก็ตามทีนังวาปณีตังวา เลวก็ตามประณีตก็ตามยังทุเรวาสันติเกวา อยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม กัจชังอภิสัญญูหิตวาอภิสังคิปิตวา เมื่อย่นย่อรวมกันแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอายังวุจติรูปขันโท เรียกว่ารูปขันธ์คือกองแห่งรูป สังคโหอสังคโห การสงเคราะห์และการไม่สงเคราะห์คือสังคหิเตนะอสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้อสังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้อสังคหิเตนะอสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สัมปโยโควิปโยโค การอยู่ด้วยกันการพลัดพรากไป สัมปยุตเตนะวิปยุตตังการพลัดพรากจากสิ่งที่อยู่ด้วยกัน วิปยุตเตนะสัมปยุตตังการอยู่ร่วมกับสิ่งที่พลัดพรากไป อสังคหิตังจัดเป็นสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ ชะปัญญติโย เครื่องหมายมีหกอย่างคือขันธปัญญติ เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นขันธ์อายตนะปัญญติ เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นอายตนะ ธาตุปัญญติ เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นธาตุทรงตัวอยู่18อย่างสัจจปัญญติ เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นสัจจะ คืออริยสัจสี่อินทริยปัญญติ เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นธรรมที่เป็นใหญ่22ประการปุคคลปัญญาติ เครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเป็นบุคคลมีสิทธิ์จำพวกกิตตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติ ถามว่าสิ่งที่เป็นเครื่องหมายของบุคคลมีจำนวนเท่าไร สามายวิมุตโตอาสามายวิมุตโต ตอบว่าบุคคลที่มีการพ้นจากสิ่งที่ควรรู้และบุคคลผู้พ้นจากสิ่งที่ไม่ควรรู้กุปธรรมโมอกุปธรรมโม บุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบได้และบุคคลผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ปาริหานธรรมโมอปาริหานธรรมโม บุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมได้และบุคคลผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้เจตนาภาโคอนุรักขณาภาโค บุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนาและบุคคลผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษา ปุถุชโนโคตรภู ผู้เป็นปุถุชนและบุคคลผู้ย่างลงสู่อริยธรรมในลำดับแห่งธรรมเหล่าใดพโยปรโตอภโยปรโต บุคคลผู้เข้าถึงภัยและบุคคลผู้พ้นจากภัยภาภาคมโนอภาภาคมโน บุคคลผู้ถึงสิ่งที่ควรและบุคคลผู้ถึงสิ่งที่ไม่ควรนิยโตอนิยโต บุคคลผู้เที่ยงและบุคคลผู้ไม่เที่ยงปฏิปันนโกภเลทิโต บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อมรรคและบุคคลผู้ตั้งอยู่ในผลอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน บุคคลผู้เป็นพระอรหันต์และบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติ ถามว่าคนหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงหรือ อามันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโล ตอบว่าถูกแล้วค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงโอภลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติ ถามว่าปรมัตถ์คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ท่านค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงอันนั้นหรือนาเหวังวัตตเพ อาชานาหินิคหังตอบว่าท่านไม่ควรกล่าวอย่างนี้ท่านจงรู้การชำระจนถึงที่สุดก่อนถ้าท่านค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงหันจิปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนะเตนะวตเรวตเพ ท่านก็ควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาทปรมาเทนาติมิชฌา คำตอบของท่านที่ว่าปรมัตถ์ คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมัตถ์ คือโดยความหมายอันแท้จริงอันนั้นจึงผิด เยเกจิกุศลธรรมา ธรรมบางเหล่าที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุขคือกุศลสัพเพเตกุศลมูลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีกุศลคือความดีเป็นมูลเยวาปนากุศลมูลาอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่านั้นก็มีกุศลคือความดีเป็นมูลสัพเพเตธัมมากุศลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศลคือความดี เยเกจิกุศล ธัมมา ธรรมบางเหล่าที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุขคือกุศลสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดก็มีมูลอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลคือความดีเป็นมูลเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลาอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่เป็นกุศลคือความดีสัพเพเตธัมมากุศลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศลคือความดี เหตุปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นเหตุอารัมมณปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นอารมณ์อาธิปติปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นสภาวะธรรมที่เป็นใหญ่ อนันตรปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความไม่มีที่สุดสามนันตรปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความที่มีที่สุดเสมอกันสหชาตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดพร้อมกันอัญญมัญญปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะกันและกันนิสยปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยอุปนิสยปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นที่อาศัยที่มีกำลังอย่างแรงกล้าปุเรชาตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดก่อนปัจฉาชาตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดภายหลังอาเสวนปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเกิดซ้ำกันบ่อยครั้งกรรมปัจจโย
ธรรมที่ช่วย
อุปการะโดยความปรุงแต่งเพื่อให้กิจการต่างๆสำเร็จลงวิปากปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผลของกุศลและอกุศล อาหารปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้นำอาหารสี่คือสิ่งที่อุปถัมภ์แก่รูปธรรมนามธรรมอินทรียปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนชาณปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้เพ่งอารมณ์มัคคปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นหนทางที่จะนำไปสู่สุคติทุกขติและนิพพานสัมปยุตตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ประกอบวิปยุตตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ประกอบอัตถิปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ยังมีอยู่นัตถิปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ที่ไม่มี วิคตปัจจโย ธรรมที่ช่วยอุปการะโดยความเป็นผู้ปราศจากไป อวิคตปัจจโย
ธรรมที่ช่วย
อุปการะโดยความเป็นผู้ไม่ปราศจากไป